ครับหลายคนสงสัยว่าขลุ่ยวาซูคือขลุ่ยอะไรขลุ่ยวาซูคือง่ายๆวาซูก็มาจากชื่อผมคือวสุนะครับผมยกตัวอย่างว่าขลุ่ยสองเลาเนี่ยคนละคีย์กันนะครับอันนี้เป็นขลุ่ยคีย์ C อันนี้เป็นขลุ่ยคีย์ B flat นะครับ เสียงก็จะห่างกัน1เสียง3นิ้วเหมือนกันดูนะครับ เห็นไหมครับอันนี้ต่ำกว่านี้ B flat อันนี้ขลุ่ยวาซูคืออะไรอันนี้ขลุ่ยวาซูอันนี้ผมตั้งไว้เป็นที่ C เห็นไหมครับ3นิ้วเหมือนกัน กลับมาดูนะครับวาซูเทียบกับขลุ่ยปกติ3นิ้วเหมือนกัน เสียงเดียวกันเห็นไหมครับ ถ้าผมไปเล่นกับ B flat วาซูไม่ได้ผมก็ต้องใช้วิธีการปรับคีย์นะครับ เพื่อที่จะใช้3นิ้วเหมือนกันเห็นไหมครับเสร็จแล้วครับ เห็นไหมครับอันนี้คือลักษณะคุณลักษณะพิเศษของขลุ่ยวาซูคือพก1เลานะครับเล่นได้2คีย์3คีย์หรือถ้าเรามีเทคนิคมีความรู้ความสามารถทางการเล่นดนตรีที่เก่งแล้วเราก็เล่นได้ทุกคีย์แหละครับนะครับอธิบายสั้นๆว่าขลุ่ยวาซูคือขลุ่ยสามารถเล่นได้มากกว่า1คีย์ขึ้นไปในขลุ่ยเลาเดียวกันและจดสิทธิบัตรคุ้มครองไว้เรียบร้อยแล้วนะครับขอบคุณมากครับ